สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องมาทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับน้องอูเนาะพบกับน้องอูลองสารมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของบุญปีใหม่ลาวเนาะน้องอูก็ได้สิไปฮดส่งพระเนาะแต่ว่าบ่ได้ไปฮดส่งบ้านตัวเองเนาะแต่ว่าเมื่อกี้นี้ไปแล้วแต่ไปฮดส่งของอยู่บ้านตัวเองแต่ว่าเป็นอยู่คลิปไอ้มาดเนาะไปเบิ่งได้เด้อมื้อนี้ไอ้มาดมาแต่เมื่อคืนนี้แล้วมื้อนี้เพิ่นมาหากันเลยแบบมื้อนี้สิไปฮดส่งอยู่วัดบ้านอื่นเนาะอยู่วัดบ้านวังหลวงเมืองล้องซานแขวงไซสมบูรณ์เนาะซึ่งจะห่างจากบ้านน้องอูประมาณ8 ลักเนาะขี่รถจักรไปเนาะแล้วอันนี้คือน้ำหอมที่น้องอูเฮ็ดเนาะนี่จะเอาไว้ไปโฮดส่งพระเนาะไปเฮาไปเจอกันอยู่วัดพู้นเลยเนาะว่าสิเป็นแนวใดวัดบ้านเพิ่นสิต่างจากวัดบ้านเฮาบ่ซึ่งน้องอูก็บ่เคยไปจักเทื่อนี่ก็เป็นครั้งแรกที่จะไปเนาะไปเจอกันเลย
อ้อมนี่แม่
อันนี้เฮามาฮอดบ้านวังหลวงแล้วเนาะระวังบ้านนี้เป็นบ้านที่ใหญ่ทุกคนมี100 ปลายเกือบ200 หลังคา แล้วโอ้โอ้โอ้โหเฮียไปไปเอาน้ำเฮียเฮียไปอันนี้ภายในบ้าน บ้านก็คล้ายๆกับบ้านน้องอู้หั่นแหละ ยังเป็นชนบทอยู่ใกล้สิฮอดวัดละเด้ทางหน้านี่แม่นบ่นี่แม่นหน้านี่ค่ะแม่นบ่ฮอดแล้วนี่วัดบ้านเพิ่นน่ะ เออยอดแม่ เออ เอายังบ่จอด เดี๋ยวฮอดแล้ว นี่แล้ว ตอนนี้เราก็มาฮอดวัดบ้านวังหลวงแล้วทุกคน ซึ่งวัดนี้จะห่างจากวัดจากบ้านน้องอู่ประมาณ8 ลักเนาะเพราะว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านชนเผ่าลาวลุ่มคือกันเนาะ อันนี้ก็เป็นวัดบ้านเพิ่นซึ่งน้องอู่ก็บ่เคยมาจักเทื่อนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่มาวันนี้ก็สิมาส่งน้ำพระต่างบ้านเนาะ อันนี้เราต้องพูดทางนี้เลย นี่เนาะ ต้องพูดอยู่นี่ เป็น โอ้เพิ่น ให้ตะนางอันนี้เด้ กัน เออ เดี๋ยวเด้อ
เป็นตะนั่ง
ไป
อ๋อ มีกล้องให้นะ
เออ
<laughs> ได้ มีอันมีฮอดแต่มองเนี่ยยังบ่มองอื่นบ่มีแล้วว่ะ
นั่นแหละคนเดียว
โอ้ มีแต่บอนเดียวเนาะ มีฮอดอีกซั่นนี่ ยังบ่หมดเลย
<laughs> โหดอีก
เออ
ยังบ่หมดเนาะ
คนม่วงกับวังหลวงเท่านั้นแหละของวัด
สามบอน
คนม่วงมีสองบ้อน
เออถึงวัดภูอ่ะ มาบัดนี้ไอ้มาโทษ น้ำก็สิลงมาแบบนี้เนาะ
พ่อปูนั่นเด้
อันนี้ไม่อย่างกะบ่มี โอ้รูปนี้มันเป็นอย่างเหรอ โอ้ อืม ดีมีแฮงเด้อ
มีศิลา
เพิ่นว่าลูกนิมิตว่าซั่น
เนาะ
หาบ่มี <laughs> ห้องบ่ได้บอกมีเป็นกินแล้วได้หั่น
อัน อันนั้นเขาเจ้าเอาเมียนใส่มาครับ
เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งหา
อันศิลานะตะกี้เขาเจ้าขุดค้นได้อยู่อันนั้นน่ะ
จักอยู่ทางเดียววะ
ถามเพิ่นเด้อ
อยู่ทางย่างเลาะเนี่ย
เนาะ
ทุกคนนี่คือวัดบ้านวังหลวงเนาะ โอ้ก็บ่เคยมาจักเทื่อนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะ อันนี้ก็สิเป็น บ่อนสถาปัตยกรรมแบบเพิ่นแต้มมันเป็นเพิ่นแต้มเอาเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นอารามวัดเด้เนาะ เพิ่นเอิ้นอารามวัด ข้างในอยู่ในข้างในที่มีอย่างเนาะ โอ้บ่แม่นอยู่นี่ว่าสามารถ
อืม
โอ้น้ำเพิ่นหมดละเหลือน้อยเดียว นี่เนาะทุกคน วัดเพิ่นกว้างขนาดเนาะ เดินก็กว้างขนาด เป็นตึก โอ้เนี่ย
แม่นๆๆน่าจะ
เออ ไอ้เพิ่นเอิ้นหยังเกาะไอ้สามารถ มันคุ้นๆ
เออนี่ๆๆแม่นบ่
เออ
ศิลาเขาเจ้าอันเอาอยู่นั่นนะ
เอาอยู่ไส
แม่นบ่จัก เออแม่นละโอ้
แม่นแล้วบ่
อยู่ในนี่ อยู่ในนี่
โอ้
นี่ๆๆนี่
โอ้
เขา ตอนนั้นน่ะเห็นอยู่เฟซนั่นนะ
อ๋ออันนี้เพิ่นขุดค้นได้หั้นน่ะ
เออ แม่นๆ
โอ้อยู่ไหนนี่หมดเลยว่ะ
แม่นเข้าไปได้เหรอ
เข้าไปได้ว่ะได้โอ้ เพิ่นเปิดเข้าไปบ่
เบิ่งเด้อแม่นศิลา
เออ ของทีหลังเพิ่นขุดค้นได้เพิ่นขุดได้ไสมา
อยู่ อิหยังวะแถวอันใกล้สิไปอันนี้นะ
เออ
ลงไปอันทางเขตนี่นะ
โอ้
นี่หินศิลา
เออปีใหม่ฟ้าใหม่อยู่ดีมีแฮง โอ้อันนี้แม่นอันที่เพิ่นขุดค้นได้หมดเลยบ่
แม่น
อืม เออปีใหม่ฟ้าใหม่อยู่ดีมีแฮง มันก็เซ็ตห้องเนาะ
หลายเติบเลย
เออเนาะ
ศิลา
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
มีลวดลายโบราณเลยครับ
โอ้มีฮอดถ่ายนี่อันนี้นี่มองนี่
อืม
นี่มองนี่ก็มีลาย
โอ้ลายทาก
เออ นี่เป็นศิลาแต่ว่าบ่รู้ประวัติความเป็นมาเลย อืม
โอ้มีแน่นะ
เออ อันนี้กับแม่นะเนาะ
แม่น อันนี้ศิลา เขาเจ้าไปอย่างวะ ที่ว่าอันไปขุด ของชลประทานนะอย่างนี้นะ
โอ้เป็นคู่ครองสุรประทานแล้วเห็น
เออ เราไปเจอ
โอ้อันที่เป็นข้าวดังๆตอนนั้น
แม่น
อยู่ลาวอะนะว่าอยู่บ้านวังหลวงแม่อันนี้นี่ว่ะโอ้
เออ แม่นแหละ ตัวนี้นี่
บ่ฮู้ประวัติความเป็นมาเนาะ
แต่ข้อยก็บ่ฮู้ประวัติคือกัน
เออ พี่น้องทุกคนบ้าน โอ้อันนี้มันอันคลองอันเพิ่นเฮ็ด โอ้อันนี้ได้ไอ้ม่านหูพญานาคน่ะ แม่นบ่แม่นบ่อันนี้มันหูพญานาคเข้าไปเบิ่งได้บ่ อ๋อสาธุเด้อทุกคนอยู่วัดนี้เพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์ก็คือเพิ่นว่ามันมีหูพญานาคนะมี หูพญานาค หูพญานาค ที่มีหูแบบนี้เลยโอ้ นี่คือคุ้มน้ำสร้างนี่แหละเดี๋ยวเบิ่งไหม ขออันนั้นเด้
ขออนุญาตเด้อ
อ ขออนุญาตข้าน้อยอันลูกหลานมาเยี่ยมมายามเด้อ
มีน้ำเลย
มีน้ำว่ะ อืม โอ้ อันนี้เป็นของพญานาคอันนี้ตัวเนาะ อันที่อัน เพิ่นเฮ็ดไว้เด้ออยู่ซุ่มกินเย็นเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่ อันนี้มันหูพญานาค <laughs> ไป ซึ่งน้องอูบ่เคยมาวัดนี้จักเทื่อนี่เป็นครั้งแรกที่มาเนาะ ไปมองนั้นเนาะไปเบิ่งมองนั้นเบิ่ง วัดเพิ่นมีความกว้างขวางแล้วก็แบบ สอ่า สวาทเขาเอิ้นอิหยังเกาะ แบบว่า สวาทหูสวาทตานะแบบบ่แคบเนาะ เข้ามาแล้วรู้สึกแบบโล่งหั้นน่ะเนาะ นี่ก็เป็นอารามตัวนี้น้องอูบ่ฮู้ว่าเป็นหยังตัวนี้ อยู่ทางด้านฝั่งนะคะสิมีอันรูพญานาคซึ่งน้องอูตอนตะกี้น้องอูยังน้อยน้องอูก็ได้ยินข่าวมาแต่โดนว่าว่าวัดนี้เพิ่นแบบมีรูพญานาคมีอันเดียวนะแต่ก็บ่คิดว่าสิได้มาเห็นแบบ วัดนี้อัน รูตัวนั้นมันสิมีมาเลยแต่โดนแล้วติเนาะ
ครับ <chuckles>
วัดบ้านนี่ก็เป็นมี จะเป็นชนเผ่าลาวลุ่มนะจะนับถือศาสนาพุทธแล้วก็สิมี เป็นชนเผ่าลาวลุ่มแล้วก็มีชนเผ่าม้งอันน่ะปนกัน <laughs> โอ้ยอีหยังอะผมขาด อีหยังอะผมขาดไป เออไป มื้อนี้ก็อากาศร้อนนะแถวว่านะ อันนี้เป็นทางนั้นเป็นต้นโพ แต่น้องอูก็บ่เคยมาวัดนี่จักเทื่อเป็นครั้งแรกที่มาแล้วก็มีทุกคนก็เป็นครั้งแรกที่มากันโอ้อันนี้มันลูกลูกนิมิตคือกันวะนี่ แม่นบ่ ฮ้อน โอ้ทางหลังเป็นทุ่งนา โอ้อยู่ไหนเย็นขนาดเลย โอ้เย็นขนาด ทุกคนคลิปนี้น้องอูก็พาทุกคนมา ฮดส่งน้ำพระอยู่ภายในวัดบ้านวังหลวงเมืองล้องซานแขวงไชสมบูรณ์เนาะวัดนี้ก็เป็นวัดหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นวัดที่ประชาชนภายในเมืองล้องซานให้ความเคารพนับถือเนาะกะถ้าผู้ใดได้ไปได้มาเมืองล้องซานอยากมากินมาทานอยู่วัดนี้อยากมาเฮ็ดบุญนั่นเด้อกะสามารถมาได้เนาะมาร่วมปัจจิตปัจจัยเพิ่นเนาะกะคลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของมื้อปีใหม่ลาวหรือว่าปีใหม่ไทยเนาะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อคลิปนี้น้องอูก็สิลาทุกคนไปก่อนพร้อมกับบรรยากาศงามๆภายในวัดนี้เนาะ